ภาพกันสักนิดนึงนะคะเป็นภาพของอะไรลูก เป็นภาพของเต่าเห็นไหมคะภาพของเต่าต่อไปค่ะในข้อที่2นะคะ ข้อที่2อ่านค่ะ บางคนไม่ยอมอ่าน คนที่ไม่อ่านนะเวลาคุณครูสังเกตตรงไหนคะตรงปากก็จะทำเป็นปากอ้า หุบอ้าหุบแสดงว่าอ่านได้แค่สองคำ ก็คือคำว่าถั่วกับงามีนะคะห้องนี้มีปลายทางมีหรือเปล่าเอ่ยถั่วงาถั่วงา จริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ไม่มีถั่วกับงาเลยนะคะมีคำว่ากระต่ายซึ่งเป็นคู่ปรับของเจ้าเต่าในข้อที่1ข้อที่2เป็นเรื่องราวของกระต่ายบ้าง โจทย์ก็บอกว่ามีกระต่าย89ตัว กระต่ายทั้งหมดน่ะมีอยู่89ตัว เป็นกระต่ายตัวผู้49ตัว นอกนั้นที่เหลือเป็นกระต่ายตัวเมียกี่ตัวเห็นไหมคะข้อนี้น่าคิดไหม น่าคิดน่าสงสัยนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูถามว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดในข้อนี้คืออะไรเอ่ย เอาใครตอบได้ บางคนเอา39มาจากไหนละจ๊ะใครพูด39เมื่อสักครู่นี้ กากบาทไว้เลยนะคะกากบาทไว้เลยนะ ใครที่พูดผิดกากบาทแสดงว่าคนนั้นน่ะหลงหลงลืมลืมแก่กว่าคุณครูซะอีกนะคะ ข้อที่2นะคะเป็นเรื่องราวของกระต่ายคุณครูให้เด็กๆฝึกอ่านโจทย์ข้อนี้แล้วฝึกวิเคราะห์โจทย์การวิเคราะห์โจทย์คุณครูถามว่าสิ่งที่โจทย์กำหนด สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือมีกระต่ายเท่าไหร่ลูก มีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัว89ตัวเป็นกระต่ายตัวผู้กี่ตัวคะ49ตัวนี่แหละเขาเรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบหรือว่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไรเอ่ย กระต่ายตัวผู้ผ่านไปแล้วจ้ะต่อไปก็ต้องเป็นกระต่ายตัวเมียเห็นไหมคะคุณครูถามว่าเป็นกระต่ายตัวเมียกี่ตัว คุณครูไม่ได้ถามว่าเป็นกระต่ายตัวผู้กี่ตัวนะคะ มั่วหรือเปล่ามั่วแล้วห้องนี้มั่วแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเรียนต้องมีสติลูก ถ้าไม่มีสติสตังในกระเป๋าของหนูนั่นแหละหมดเกลี้ยงมีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพันเพราะหนูไม่ตั้งใจนะคะเอาละค่ะเราไปดูกันเลยค่ะประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ไหม ไหนใครเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ หนูเขียนได้นะคะประโยคสัญลักษณ์ คืออะไรเอ่ย ไหนลองตอบด้วยวาจาสิลูก เก่งมากค่ะเอาละค่ะเด็กๆลองหยิบสมุดขึ้นมาสิคะ ลองฝึกสมองของเรานะคะ ฝึกทักษะการลบโจทย์ปัญหาในเรื่องของเจ้ากระต่ายในข้อที่2นะคะโดยที่เด็กๆของคุณครูทั้งต้นทางและปลายทางทำไมลูก เขียนลงในสมุดค่ะในข้อที่2นะคะ เอาหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ อย่าลืมเขียนคำว่าฝึกคิดลองทำไปด้วยนะคะข้อที่1ให้เด็กๆลอกโจทย์ข้อนี้ นะคะ ข้อที่2ลงในสมุดค่ะ ลงมือลงมือ ลงมือแล้วก็ต้องเร่งมือของเราด้วยนะคะ คนที่ไม่มีสมุด ให้หยิบสมุดอื่นขึ้นมาเขียน ห้ามนั่งเหม่อลอยคิดถึงใครที่บ้านนะคะ ตัวนิดเดียวนั่งเหม่อลอยคิดถึงใครที่บ้านซะละ คิดถึงคุณครูหรือเปล่า คิดถึงคุณครูนะคะ เด็กๆคิดถึงคุณครูเห็นน่ารักจังเอาละค่ะฟังเพลงกันไปเรื่อยๆ
เต่าตัวลายเดินย้ายโครงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกรำพันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับปลิง มันจึงเปรยแก้มเย้ยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไปจึงล้มเอนกายกิ่งไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนง ลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไป รีบลุกขึ้นรันด้านเดินพรึกไพรแต่ช้าไปแล้วสิ ให้นึกว่ากันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับปลิง มันจึงเปรยแก้มเย้ยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไปจึงล้มเอนกายพิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนงลุ่มหลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกขึ้นรันด้านเดินพรึกไพรแต่ช้าไปแล้วสิ เต่าตัวลอยเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกถึงพันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงเปรยแก้มเย้ยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไปจึงล้มเอนกายพิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนงลุ่มหลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกขึ้นรันด้านเดินพรึกไพรแต่ช้าไปแล้วสิ เต่าตัวลอยเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกถึงพันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงเปรยแก้มเย้ยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไปจึงล้มเอนกายพิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนงลุ่มหลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกขึ้นพลันดันเดิน หรือใครแต่ช้าไปแล้วสิ
เอาละค่ะประโยคสัญลักษณ์อย่าลืมเขียนไปด้วยนะคะพร้อมกับฟังเพลง บรรเลงใช่ไหมคะเนื้อร้องเป็นไงคะ เนื้อร้องเด็กๆพอจะเข้าใจหรือเปล่าลูก พอจะเข้าใจเหมือนกับนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะเด็กๆลอกโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ นั่นก็คือ89ลบด้วย49เท่ากับ เท่าไหร่ นะคะ ลอกโจทย์เสร็จแล้วเด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์พร้อมกับ วิธีทำค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรนะคะเด็กๆเขียนลงไป2บรรทัด สิ่งที่โจทย์ถามหรือว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบเขียนลงไปอีก1บรรทัดแต่อยู่ในบรรทัดที่3ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ เอาละค่ะเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกระต่ายตัวผู้กระต่ายตัวเมียเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆฟังเพลงกันไปเรื่อยๆนะคะพร้อมกับทำไมคะ พร้อมกับ ทำไมเอ่ย เอาละค่ะเอาละค่ะฟังเพลงนะคะ แสดงแนวคิดและวิธีทำค่ะ เดี๋ยวใครเสร็จแล้วนะคะส่งงานด้วยนำเสนอผลงานของเราด้วยนะคะ ลูกศิษย์คุณครูสิริพรค่ะวัดสามัคคีธรรมรามนะคะ วัดบัวขวัญค่ะ เรียบร้อยดีนะคะ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกถึงกันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มันจึงเปรยแก้มเย้ยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปริงเจ้านั้นชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไปจึงล้มเอนกายพิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอยกระต่ายเธอนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนงลุ่มลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกขึ้นนอนนั่นหล่นหรือใครแต่ช้าไปแล้วสิ เต่าตัวลอยเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมา ให้นึกต้องกันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับปลิง มันจึงเปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไปจึงลงเอนกายพิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนงลุ่มหลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไป รีบลุกขึ้นพลันดันโดนพรึดไพรแต่ช้าไปแล้วสิ
เป็นไงลูกทำได้หรือเปล่าเอ่ยทำได้ไหมคะ นักเรียนปลายทางทุกๆจังหวัดเลยนะคะเร่งมือกันสักนิดหนึ่งค่ะเหลือเวลาอีก5นาทีนะคะ5นาที
เต่าตัวลอยเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกต้องกันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับปลิง มันจึงเปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไปจึงลงเอนกายพิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนงลุ่มหลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกขึ้นพลันดันโดนพรึดไพรแต่ช้าไปแล้วสิ เต่าตัวลอยเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกต้องกันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับปลิง มันจึงเปรยแก้มย้อยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้านั้นชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไปจึงลงเอนกายพิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายทะนงลุ่มหลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไป
เวลาของเราเหลืออีก3นาทีนะคะ3นาทีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆของคุณครูต้องทำไมคะ ต้องเร่งมือกันสักนิดหนึ่งนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะจากเรื่องราวของเจ้ากระต่ายนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมีกระต่าย89ตัวเป็นกระต่ายตัวผู้เสีย49ตัวที่เหลือก็ต้องเป็นกระต่ายตัวเมียนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ใช้วิธีการลบเพื่อหากระต่ายตัวเมียว่ามีกี่ตัวเพราะฉะนั้นคำตอบได้หรือยังคะได้แล้วเป็นกระต่ายตัวเมียเสีย40ตัว ยากไหมคะตอบเหลือกระต่ายตัวเมีย40ตัวนะคะหรือว่าเป็นกระต่ายตัวเมียเสีย40ตัวและที่สำคัญเด็กๆของคุณครูอย่าลืมวาดภาพกระต่ายทั้งหมด89ตัว เป็นกระต่ายตัวผู้เท่าไหร่คะ49ตัวใส่กางเกงให้กับกระต่ายตัวผู้ที่เหลือ40ตัวก็ให้สวมใส่กระโปรงให้กับกระต่ายตัวเมียนั่นแหละคือคำตอบสุดท้ายที่ไม่ยากเลยครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนนะคะทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางต้องทำได้แน่นอนทำได้ไหมลูก ทำได้แล้วนะคะเพราะว่าเป็นภาคเรียนที่2แล้วคุณครูได้นำเสนอในเรื่องราวของโจทย์ปัญหา มาเรื่อยๆนะคะ บางคนก็คงไม่ลืมแต่บางคนก็อาจจะลืมไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆค่อยๆฟื้นฟูความทรงจำให้กลับมาเหมือนเดิมนั่นก็คือตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจทำกิจกรรมและที่สำคัญโจทย์ปัญหาก็คือเรื่องราวที่กำหนดขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูใช้เพลงบ้างนิทานบ้างคำคล้องจองบ้างเพื่อไม่ให้เด็กๆของคุณครูทั้งต้นทางและปลายทางเกิดความอะไรคะเกิดความเบื่อหน่ายนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูต้องขอลาไปพร้อมๆกับนิทานกระต่ายกับเต่านะคะเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งค่ะใน document เลยค่ะสรุปว่า ให้เด็กๆของคุณครูดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะอย่าประมาทเหมือนกับเจ้ากระต่ายนะคะแต่ว่าเจ้าเต่านั้นมีความพยายามเขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นเหมือนกับเจ้ากระต่ายน้อยแต่อย่าประมาท ความสำเร็จ ก็อยู่ที่นั่นเหมือนกับเจ้าเต่าหรือเจ้ากระต่ายคะ เจ้าเต่าแต่อย่าประมาทเหมือนกับเจ้ากระต่ายนั่นเองเห็นไหมลูก กระต่ายเขาอยู่บนความประมาท แต่เจ้าเต่านั้นมีความเพียรพยายามก็เลยทำอะไรก็สำเร็จนะคะเอาละค่ะต้องลากันไปก่อนค่ะอย่าลืมนะคะทำงานให้สำเร็จนะคะแล้วก็ทำเป็นการบ้านนำเสนองานกันต่อพรุ่งนี้พบกับ การบวกลบละคนนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ